หลังจากเราลงไปเวิร์กช็อปแล้วอะ keyword ที่ได้กลับคืนมา กลายเป็นป้ายชื่อเดิมเมืองละโว้ ที่จะให้หยิบยกมาออกแบบเป็นตัวอักษรประจำจังหวัด โอ้ เอ่อก็ก็มาขบคิดกันพอสมควรว่าแล้วป้ายชื่อเดิมเมืองละโว้เนี่ยแสดงว่าภาพของ ภาพของคนที่ให้ข้อมูลมาเนี่ย คือเขามองถึงลักษณะของตัวอักษรรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่มันเคยถูกใช้เขียนเป็นป้ายชื่อเมืองละโว้ใช่หรือไม่ จริงๆแล้วเนี่ยเมืองลพบุรีเป็นเมืองสมเด็จพระนารายณ์ครับ ซึ่งสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็ค่อมๆกันตั้งแต่สมัยลพบุรีอยุธยาใช่ไหมครับ สมัยนั้นเนี่ยมีการใช้รูปแบบตัวหนังสือที่เป็นทางการแล้วนะครับ เป็นรูปแบบอักษรไทยที่ใช้ในหนังสือราชการเออ เลยลองเกิด เราลองเกิดเป็นไอเดียว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราลองหยิบตัวหนังสือเหล่านั้นมาเนี่ยเอา character เข้ามาแล้วถอด เอารายละเอียดอื่นๆออกไป ลดทอนรูปแบบเพื่อจะสื่อสารแค่ character อักษรตรงนี้ครับเอามาใช้ ก็นำเสนอที่ประชุมครับปรากฏว่า ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมีความเห็นไปในทางเดียวกันว่าเอออันนี้เป็น character ของเขาที่เขาเขาอยากจะได้นะครับแล้วก็อยากจะนำมาใช้เป็นรูปแบบตัวหนังสือ
พอเข้ามาในรายละเอียดในแต่ละอัตลักษณ์ของตัวอำเภอเมือง เราก็จะแยกกันไปแต่ละอำเภอเมือง โดยที่จะมีกรอบที่เป็นภาพที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสีที่เป็นสีของจังหวัดที่เป็นสีหลัก แล้วก็สีรองก็จะเป็นสีของอำเภอ ซึ่งเมื่อเวลาเราวางโลโก้นะครับ หรือวางอัตลักษณ์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความสอดคล้องกันทั้งหมด แล้วก็ การใช้สีในจังหวัดเองนะครับ ก็จะมีความสอดคล้องกันด้วย โดยที่จะมีคู่สีหลักนะครับ แล้วก็เป็นตัวของสีรอง ซึ่งเวลาต่อไปนี้เราก็คาดหวังว่าถ้าเรามีเครือข่ายมากขึ้นนะครับ มีความมีคนที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมของวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็วัฒนธรรมอำเภอมากขึ้น มีการนำตัวสีของอัตลักษณ์เนี่ยถูกกลับไปใช้ ก็จะเห็นว่าทั้งจังหวัดเนี่ยจะมีสีที่ สามารถจดจำได้นะครับทำให้เวลานักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางผ่านไปเนี่ยก็สามารถจดจำได้ว่าเนี่ยเรากำลังเข้าไปจังหวัดนี้แล้วนะ
อักษรที่เราออกแบบเนี่ยเราจะออกแบบเพื่อสื่อสารในลักษณะของการแสดงอัตลักษณ์ของเอ่ออำเภอนั้นๆในการนำไปใช้ครับอย่างเช่นอาจจะเป็นของหัวเรื่อง ชื่อร้านชื่อเมนู